สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Easy Mall by Athlons นะครับ เป็นร้านค้าออนไลน์บน Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ เนื่องจากช่วงนี้วันอัดคลิปคือวันที่ 25 มกราคมปี 2023 นะฮะ มีข่าวทำนองที่ว่ามีมัลแวร์นะครับ เข้าไปฝังตัวในมือถือแล้วก็มีการโอนเงินไปบัญชีปลายทางนะฮะ เพราะฉะนั้นแอดมินเลยอยากจำลองสถานการณ์ดูนะฮะว่าถ้ามันมีแอปประเภทที่รีโมทจากไหนก็ไม่รู้นะครับ เข้ามาที่มือถือเราจะสามารถโอนเงินออกไปได้หรือเปล่านะฮะ ในที่นี้เป็นแอปอันนี้ฮะ TeamViewer นะครับ ซึ่ง TeamViewer บอกไว้ก่อนไม่ใช่เป็น malware นะฮะ เป็นแอปพลิเคชันธรรมดาทั่วๆไปที่ใช้งานกันนะฮะ เป็นการรีโมทเข้าไปสอนการใช้งานติดตั้งโปรแกรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้รับรองได้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็คือเป็นมือถือที่แอดมินใช้งานอยู่นะครับ โดยจะมีแอปเกี่ยวกับธนาคารที่เป็นบัญชีเงินฝาก 2 แอปนะฮะ SCB Easy กับ K Plus นะฮะ มาลองดูกันนะครับ สมมุติที่หน้าจออันนี้นะฮะ เดี๋ยวอันนี้นะครับก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ที่แอดมินได้ connection อยู่นะฮะ ได้ connect อยู่นะครับ มีอยู่ 3 อัน ซึ่งแอปอันเนี้ยต้องมีการลงทะเบียนจะได้ login แล้วก็ password นะฮะ ส่วนแอปปลายทางก็ต้องลงโปรแกรมนั้นเหมือนกันนะฮะ โอเคนะ อันนี้เป็นแอปปกตินะ สมมุติจะเข้าไอ้เจ้าเครื่องด้านซ้ายมือนะฮะ เพื่อจะโอนเงินนะฮะ จาก SCB Easy ก่อนนะครับ ก็คลิกอันนี้นะครับ SMA52 นะฮะ เป็น Galaxy 52 นะฮะ คลิกที่ Remote Control นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขยายใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็เลื่อนให้มาใกล้ๆกันนะฮะ ตามนี้นะฮะ ก็ด้านซ้ายเครื่องจริงนะครับ ส่วนที่หน้าจอจะเป็นเครื่องที่รีโมทเข้ามานะฮะสมมุติเราเป็นโจรนะฮะ เข้าไป SCB Easy นะฮะ นี่นะครับ โอเค ตามนี้นะ เราจะโอนออกนะฮะ เข้าไปที่โอน ก็ยังเหมือนกับเครื่องปลายทางนะครับ โอนเงิน นี่ครับ นี่ครับ นี่คืออะไรฮะ เครื่องเราที่ถืออยู่ก็จะเห็นขึ้นหน้าต่างอันนี้นะฮะ ส่วนไอ้เจ้าเครื่องขวามือ ไอ้เจ้าเครื่องโจรนะ สมมุตินะ มันเป็นทึบนะฮะ เพราะฉะนั้นลำดับแรกเลยเนี่ยจะบอกว่า แอดมินไม่แน่ใจนะฮะไม่ทราบเลยดีกว่าว่ามันเป็น Security หรือ เรื่องความปลอดภัยของแอปพลิเคชันของ SCB Easy หรือ มาจาก Android เวอร์ชันใหม่ๆ ที่ลงบนมือถือนะฮะ พอใครรีโมทเข้ามา หรือมีการ capture หน้าจอมันจะ ขึ้นทึบๆอย่างนี้ไม่ให้เห็นนะฮะไอ้นี่ไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นรู้สึกปลอดภัยได้ระดับหนึ่งนะครับว่าแอปธนาคารต่างๆเนี่ยหรือ มือถือที่เราใช้ควรที่จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยเขาก็ทำการป้องกันไว้ระดับหนึ่งนะฮะ นี่สำหรับแอป TeamViewer นะ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ malware มันจะมีความสามารถมากกว่านั้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ถามว่าสำหรับ TeamViewer เนี่ย จะโอนเงินเนี่ยโอนได้ไหมไม่ได้เลยนะครับ ลายนิ้วมือจะไปเอาจากไหนเนี่ย นะฮะ เนี่ยหรือเลือกไอ้ PIN เนี่ยหน้าจอไม่เห็นเลยนะครับ สมมุติมั่วก็ไม่ได้อีกอะไรเงี้ย นะครับ คือไม่ได้ เอาเป็นว่าข้ามขั้นตอนที่ล็อกอินแล้วกัน สมมุติ ปลายทางเผลอ ไปกดล็อกอินนะฮะ เกิดอะไรขึ้น ไอ้ด้านขวามือก็ยังไม่เห็นข้อมูลนะครับ ยังไม่เห็นข้อมูล สมมุติคลิกไปที่นี่ เป็นไงฮะ ก็ยังไม่เห็นข้อมูลอีก คลิกโอนเงินก็ไม่เห็นข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้น บอกได้เลยว่า ปลอดภัยนะฮะ ปลอดภัย คราวนี้มาที่แอป K Plus มั่งนะฮะ สมมุติ ไอ้เจ้าโจร เห็นว่า SCB Easy เข้าไม่ได้อ่ะ เข้า K Plus สิ เป็นไง มันบอกทำรายการอ๋อนี่เข้าไปใช้แล้วจะใช้ต่อไหมใช้ต่อ ก็เห็นนี่ เห็นนี่ เอาไง โอนเงินสิ คลิกที่มีเมนูโอนเงิน เป็นไงครับ เหมือนกันครับ ถ้าหน้าจอที่เป็นล็อกอินเนี่ยที่ใช้ไอ้สแกนลายนิ้วมือ หรือจะด้วย PIN code หรืออะไรก็ตามเนี่ย บอกไว้ว่าตัวแอปเองหรือตัว Security ของระบบ Android เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย มัน Protect อยู่นะครับ จะ Capture หน้าจอหรือจะรีโมทเข้ามา ไอ้ฝั่งที่รีโมทเข้ามาไม่เห็นข้อมูลเลยนะครับ ยังไงยังไงก็ไม่ได้นะครับ ยังไงยังไงก็ไม่ได้นะครับ สมมุติ ใจดีล็อกอินให้นะครับ เห็น สมมุติอ้าวเห็นนี่เห็นแล้ว ทำไงต่อ มันจะโอนเงินเข้าเบอร์มือถือบัญชีม้า กดเสร็จ ก็ไม่เห็น เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ก็เลยยังแปลกใจว่าไอ้มัลแวร์ที่โดนดูดเงินไปนี่มันคงมีความสามารถ มากๆเลยนะครับ นะฮะ โอเค ก็เอามาสาธิตให้เพื่อนๆดูนะฮะว่า ระดับหนึ่งก็วางใจได้นะฮะในเรื่องเกี่ยวกับ Security ของไม่ว่าจะเป็นตัวแอปเองหรือตัวระบบ Android เองอันนี้สาธิตกับเครื่อง Android นะฮะหรือ iPhone ของ Apple เองเนี่ยเขาจะมีระบบตรงนี้อยู่นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เฝ้าสังเกตนะฮะมีอะไรที่ขึ้นมาที่หน้าจออะไรเป็นไอคอนแปลกๆอะไรพวกนี้ก็ระวังไว้ด้วยละกัน นะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ